สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ XWORLD XWORLD ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถสร้างรายได้แบบฟรีๆ ซึ่งผมก็เล่นมาได้ ประมาณปีกว่าๆแล้วเนาะ แล้วก็ถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไปหลายครั้ง จากที่ผมได้รีวิวไปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับการถอนเงินเนาะก็ยังถอนได้ดีเป็นปกติ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นเกมสะสมเหรียญกับ XWORLD ได้ แบบไม่ต้องกังวลนะว่าจะเล่นฟรีแล้วไม่ได้ตังค์เนาะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาแจกอั่งเปาเช่นเคยนะครับสำหรับอั่งเปาก็จะมีทั้งหมด 500 ชุดนะ ใน 1 ชุดเพื่อนๆจะได้ 2 อั่งเปาเนาะ โค้ดอั่งเปาก็อยู่ในคลิปวิดีโอคลิปนี้แหละ เพื่อนๆก็ตามหาโค้ดทั้ง2นั้นให้เจอนะ พอตามหาโค้ดเจอแล้วใช่ไหมครับ ก็มาที่ 3 ขีดด้านบนนี้นะ แล้วก็มาที่โค้ดอั่งเปานะ แล้วก็ใส่โค้ดไปตรงนี้เลย แล้วก็กดแลกอั่งเปาทันที ก็จะได้เหรียญบิวมานะครับ แล้วก็เก็บสะสม พอเก็บสะสมได้เราก็เอาไปแลกเป็นเงิน USDT เนาะ แล้วก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารอีกที เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการ ถอนเงินให้ดูด้วยนะ ในการสร้างรายได้ใน XWORLD นะครับ มันก็จะมีอยู่หลากหลายเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Pop Up ที่อยู่ด้านบนนี้เนาะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปสร้างรายได้เนาะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะฝากเงินกินดอกเนาะ เป็นเหรียญ USDT นะครับ ปันผล 15% ต่อปีเนาะ มันก็จะมีอยู่หลายอย่าง อันนี้ก็เติมเงินครั้งแรกได้ฟรี 4 ดอลลาร์ อันนี้ก็โบนัสจากการ เติมเงินใน Big Game นะครับ ถึง 75% เนาะ แล้วในส่วนของตรงนี้ก็เก็บเหรียญประจำวันเนาะ เพื่อนๆก็เข้ามาทำภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น N ของเราเนาะ มันก็จะมี NFT ฟรีนะ เราก็สามารถที่จะเอา NFT ฟรีนะครับ โดยการ สร้างขึ้นมาเนาะ แล้วก็ผสมให้เลเวลเราสูงขึ้นไปเรื่อย พอเลเวลเราสูงนะครับ การขุดเหรียญบิวตรงนี้เนาะ มันก็จะขุดได้เร็วได้แรงขึ้นนะ เพื่อนๆก็ พยายามอัพเลเวลให้มันสูงๆ หรือว่าถ้าไม่อยากใช้ของฟรีเนาะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาซื้อ NFT ที่เขามีจำหน่ายอยู่ในแอปนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ตลาด ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น NFT ที่เพื่อนๆของเรานะครับ เอามาวางจำหน่ายเนาะเขาไปเปิดมาได้นะครับ เขาก็เลยเอามาขายต่อ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมาซื้อตรงนี้ก็คือไม่ต้องไปลุ้นเนาะ เอาแบบนี้เลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะลุ้นเนาะ เพราะว่าถ้ามาซื้อตัวนี้มันก็จะแพงไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลเวลที่สูงแล้วก็ดี ก็ เข้ามาสุ่มเองแล้วมาซื้อที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็น X-Spin ของฉันนี่เนาะ ก็กดเข้ามาที่ X Spin ตรงนี้นะ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 200 X World เนาะ ถ้าหากคิดเป็นดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 16 ดอลลาร์เนาะ ก็ตกประมาณ 500 บาทนะครับ ถ้าใครอยากลุ้นจากเสี่ยงโชคนะครับ ก็มาซื้อ X Spin ตรงนี้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บเหรียญอีกแบบหนึ่งเนาะ ซึ่งมันเป็นตัวเก็บเหรียญจากการเล่นเกมเนาะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะได้เหรียญเยอะ เหรียญมากนะ คือเขาจะบอกที่ตรงนี้นะฮะว่าเกมเกมไหนนะครับ ที่เล่นแล้วได้เหรียญเยอะเนาะ ก็จะเรียงลำดับตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือเกมที่เล่นแล้วได้เหรียญเยอะนะครับ อย่างเช่นผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ ซึ่งเกมนี้ก็รู้สึกว่าจะได้เหรียญเยอะแล้วก็เล่นไม่ค่อยยากนะครับ ก็มีชื่อเกมว่าวิ่งสปินนะครับ เราก็เข้าไปดูเลยนะ พอเราเข้ามาที่นี่นะใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการแข่งขันเนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่จำนวนเหรียญที่เพื่อนๆจะทำการเดิมพันได้นะ standard ก็คือ 10 บิลนะครับ แล้วเราก็กดเลือกเบอร์นะครับ ว่าเราจะเอาเบอร์ไหน ก็มาเลือกที่ตรงนี้นะ ผมจะเอาเบอร์ 2 นะ พอกดเบอร์2ไหมครับ ก็กดเลย ก็วิ่งไปแล้วเนาะ ก็ดูว่าเบอร์ 2 เข้าไหม สรุปแล้วไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นเกมเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการ เล่นเกมนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ AirDrop ด้วยนะ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บสะสมเหรียญที่ไม่ใช่เหรียญของ XWorld นะครับ จะเป็น AirDrop ต่างๆนะ ที่เป็นเหรียญ Cryptocurrency นะครับ ที่ยังไม่เปิดตลาดเทรดนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาดู AirDrop ตรงนี้ได้นะ เขาก็จะมี AirDrop แนะนำกับ AirDrop ใหม่ล่าสุด เราก็ทำการกดเข้าไป แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆ ตามลิงก์ AirDrop นั้นที่เขาให้เราทำนะครับ ก็ทำฟรีเนาะ ก็สังเกตดูนะครับ ก็จะมีเหรียญ AirDrop ที่กิจกรรมจบสิ้นไปแล้ว ก็คือเขาเอาเหรียญขึ้นกระดานเทรดไปแล้วนะครับ ก็จะเขียนว่าจบอย่างนี้นะ จบ อันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ ยังดำเนินการอยู่เนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาหาเหรียญโทเค็นฟรี AirDrop ฟรีตรงนี้ได้เนาะ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำตามเขาได้เลย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของ AirDrop XWorld เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเนาะที่มีอะไรหลากหลายอย่าง ในแอปพลิเคชันของ XWorld นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเทรดได้ด้วยนะ อันนี้คือเหรียญที่เขาเปิดซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะ ก็เหมือนกระดานเทรดทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ดูว่าตอนไหนช่วงมันเหรียญมันขึ้นมันลงอะไรประมาณนี้ บางทีผมได้เหรียญบิลมา ผมก็เอาไป เปลี่ยนเป็นเหรียญ USDT พอเหรียญบิลลงผมก็เอาไปซื้อเหรียญบิลอะไรประมาณนี้ก็สลับเปลี่ยนไปเป็นการซื้อถูกขายแพงเราก็จะมีกำไรสำหรับการเทรดตรงนี้เหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการถอนนะตอนนี้คือผมก็มียอดถอนอยู่นะครับประมาณ800กว่าบาทนะครับมีเหรียญ USDT อยู่ประมาณ19ดอลลาร์นะอันนี้คือได้ทำการแลกไปแล้วเนาะ ส่วนของตัวนี้นะครับยังไม่ทำการแลกทีนี้เราจะทำการถอนใช่ไหมครับเราจะต้องทำการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ USDT ก่อนนะเราถึงจะถอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับผมก็มีเหรียญบิลอยู่ตรงนี้ประมาณ 5.83 ดอลลาร์นะเดี๋ยวเราไปทำการแลกเป็นเหรียญ USDT นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาที่เหรียญบิลเลยนะ แล้วกดเข้าไปที่การค้าแล้วก็กดเข้าไปที่ขายนะแล้วกด max เลยก็คือ 100% นะครับอันนี้คือจำนวนที่เราจะขายเป็นเหรียญ USDT นะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดขายออกเลยนะเรียบร้อยนะ ปิดไป พอเราได้เป็นเหรียญ USDT มาแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็กดมาที่การถอนเลยนะ แล้วกดมาที่ C2C นะครับในรูปแบบการถอนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะถอนเข้าได้หลากหลายอย่างเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของบัญชีธนาคาร หรือว่าจะเป็น True Money หรือว่าจะเป็นเหรียญ USDT ต่างๆก็ได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆเก็บได้ประมาณ4บาท5บาทนะครับเราก็ถอนเป็น True Money เนาะเพราะว่า True Money เขามียอดถอนที่ต่ำมากๆเลยนะครับก็ประมาณ4บาท5บาทก็ถอนได้แล้ว แต่ถ้าหากถอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับก็จะใช้อยู่ประมาณ20บาทเนาะผมจะ ถอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนะก็กดเข้าไปที่แบงก์นี้เนาะ แล้วเพื่อนๆก็ทำการกดขาย จากผู้ที่เขามาขอรับซื้อจากเรานะก็จะมีอยู่หลากหลายคนนะครับที่อยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆมียอดถึงนะครับก็กดขายได้เลย แล้วก็กด ทั้งหมด แล้วก็กดขาย บัญชีธนาคารของเราผูกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการกดยืนยันการขายเลยเขาก็จะถามเราซ้ำอีกครั้งนะครับว่าบัญชีที่เราจะถอนไปเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถ้าหากเราตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วเราก็กดยืนยันไปได้เลย เรียบร้อยนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บนะยอดที่เราถอนไปนะครับก็จะเป็นยอด799บาทจุด70สตางค์เนาะ วันที่เราถอนไปนะครับก็เป็นวันที่12เดือน3ก็คือเดือนมีนานี่แหละเวลาที่ถอนไปก็คือ 14:46 น.เนาะถ้าเรามาดูที่บัญชีธนาคารที่เราถอนมานะครับก็จะเป็นยอดเดียวกันนะก็คือ799บาท70สตางค์เป็นในส่วนของวันที่12มีนาคมนะครับ แล้วก็เวลาก็คือ 14:46 น.ถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บนะครับไม่ต้องรอนานเลยเนาะ จากที่ผมเล่นมานะเป็นปีกว่าๆแล้วนะการถอนเงินนะครับเงินก็เข้าไวอย่างเงี้ยไม่มีตกค้างไม่มีติดบัญชีไม่มีการตีคืนการถอนหรือว่าไม่จ่ายไม่มีนะครับจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยจากระยะเวลาที่ผมเล่นมาก็คือให้เพื่อนๆมั่นใจไว้เลยนะว่าการที่เพื่อนๆเข้ามาเล่นใน XWorld นะครับรับรองนะถ้าหากเพื่อนๆ เข้ามาเก็บสะสมได้ถอนได้แน่นอนเนาะ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปการแนะนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ยังแกล้งทำเป็นไม่รู้ดูไม่เกรงอาญาแต่ทำไม ไม่เข้าใจ ไม่พูดความจริงเสียที บอกให้ไป ก็จะไป